สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญญานี มาสุวรรณ คณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสาม วันนี้จะมาแนะนำแอป JOOX ค่ะ เป็นแอปฟังเพลงบนมือถือผ่านแอปที่กำลังมาแรง เพราะนอกจากจะฟังออนไลน์ได้แล้ว ยังสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ฟังแบบออฟไลน์ได้ค่ะ เมื่อเข้าไปในแอปนะคะ ก็จะมีเมนูหลากหลายเลยค่ะ เช่น เพลงติดชาร์ต เพลงใหม่ล่าสุด รวมเพลงฮิต เพลงดัง ทีมเด่นทีมดังในช่วงนั้นๆค่ะ และยังมีคลิปพวกมิวสิกวิดีโอ คลิป exclusive ที่มีนักร้องมาร้องเพลงให้ฟังกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ